29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราเดินทางมาถึง
rewind.
ลานกางเต็นท์ดอยปุยนะคะ มันจะอยู่เข้ามาอีกจากวัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะ ขึ้นมาอีกไม่ได้ไกลมากแต่ว่า ทางนะคะมันลำบากคือรถจะสวนทางกันไม่ได้ ใครที่ไม่ชำนาญเส้นทางแนะนำให้นั่งสองแถวขึ้นมาหรือว่า จ้างรถขึ้นมานะคะ ก็น่าจะเซฟกว่า เดี๋ยวเราจะพาไปดู จุดกางเต็นท์นะคะทุกคน โอเค เขาไม่ให้นำสัตว์เลี้ยงเข้าไปในอุทยานนะคะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณ อาหาร คอฟฟี่ ขนมต่างๆนะคะ แล้วก็ ด้านในนี้คือจุดลงทะเบียนนะคะ ใครที่นำเต็นท์มาเองจะเสียค่าลงทะเบียน 30 บาทนะทุกคน
ติดต่อต่อ ถึงวันที่2
พื้นที่กางเต็นท์พักเต็นท์ ถ้าเช่า 225 บาท ถุงนอน 30 ที่รอง 20 หมอน 10 บาทนะคะ พี่คะ ไอ้ตรงที่เขาให้ไปเดินศึกษาธรรมชาติ
ครับผม
เดินจากตรงนี้ได้ไหม หรือว่า
ได้ครับผมจะเดินได้สองเส้นครับ
เราเดินเองได้ไหม หรือว่าต้องมีเจ้าหน้าที่นำทาง
อ๋อเดินเองก็ได้ครับผม
อ๋อ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค
ต่อไปวันที่2
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเดินสำรวจเส้นทางธรรมชาติกันนะคะ
80อันนี้60
ตรงนี้คือจุดบริการชาร์จไฟต่างๆ เมื่อกี้ใช่ไหมเราอะไปดูห้องน้ำมาละ คือห้องน้ำอะสะอาดมากเลยนะ ชอบห้องน้ำที่นี่เพราะว่า 1 กระจกใหญ่ นี่ แทนโอเค คือห้องน้ำที่เนี่ยกระจกใหญ่แล้วก็สะอาดมากๆเลย รู้สึกแบบประทับใจ ตอนนี้กำลังแบบสองจิตสองใจว่าจะนอนที่นี่อีกคืนดีไหม เนี่ยทุกคนเป็นชักโครก แล้วห้องน้ำ คือเหมือนเขาเพิ่งทำใหม่เนี่ยดูดิ ห้องอาบน้ำแบบดีมาก แต่ไม่มีน้ำอุ่นนะคะ ปาเดี๋ยวพาไปดู จุดกางเต็นท์กัน ทุยอันนี้ต้นอะไร พญามะขามป้อม เพิ่งเคยเห็นนะ อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพนะคะ ตรงนี้เขาจะห้ามก่อไฟนะทุกคน โอ้โห มีอีกเหรอคะ
ค่ะ
<laughs> หนูช่วยไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้สุดยอดค่ะ <laughs> ตอนนี้หนูเห็นว่ามันสวยมาก หนูอาจจะลังเลนอนอีกคืนนึง
อืม
<laughs>
นั่นแหละอยู่เป็นเพื่อนกัน
เดี๋ยว
<chuckles>
ดูก่อนว่าหนาวแค่ไหน
แล้วเมื่อคืนดอยอินทนนท์เท่าไหร่
เมื่อคืนมันตรงที่หนูนอนอะ10 กว่าองศาเลยมันหนาวมากเลยค่ะ
อืม อยู่นั่นจะได้
เผื่อไปแคมป์สั้นๆ
ใช่ น่ะเขาชอบ คือเขาทำงานมันเครียดไง
อ๋อค่ะ
เขา ชอบเลยชอบมาเที่ยวแบบนี้แล้วมันเงียบ
หนูว่ามาแบบเนี้ยมันรู้สึกว่าใกล้ชิดกันกว่านอนเป็นรีสอร์ทหรือว่าโรงแรมห้องใครห้องมัน
ๆอืม อืม
หนูมาแบบ2-3 วันได้เพื่อนเยอะมากเลย <laughs> สนุกดี
<chuckles> เนี่ยเดี๋ยวพี่จอยก็จะได้เพื่อนเพิ่มอีกคนนั้น <chuckles>
<laughs> ดีค่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูวิวนะคะ นี่คือวิวเมืองเชียงใหม่ แล้วก็อันนี้คือเต็นท์ของทางอุทยานที่เขาแบบสร้างแลนด์มาร์คไว้แล้ว เราก็เลยไม่สามารถไปกางข้างล่างได้ ดังนั้นเราจะสร้างบ้านหลังเล็กเราตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เต็นท์ของเรา คือเมื่อกี้เราลืมอัดถ่ายคลิปทุกคน เราทำกล้องตก ดูพระอาทิตย์จะตกดินละ ตอนนี้ 4:30นะทุกคน แต่เป็นเพราะว่าเราอยู่บนเขาสูงไง ต้นไม้บังด้วย ก็จะเห็นประมาณนี้ นี่ทุกคนจะซูมให้ดูนะคะ นี่คือเมืองเชียงใหม่ เราไม่แน่ใจว่านี่เป็นหมอกหรือว่าฝุ่น PM 2.5 นะทุกคน ว้า สุดยอดเลยกว่าเราจะขึ้นมาถึง อยู่กันกี่คืนคะ
น่าจะ2 คืนค่ะ
โอ้ ดีค่ะ เยี่ยมค่ะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ
มาทานด้วยกันไหมคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ เชิญเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวห้องน้ำโซน C นะคะ จริงๆไม่ได้ต่างกันมาก แต่ว่าห้องน้ำโซนเนี้ยจะเก่ากว่านิดนึง มีตรงนู้นด้วยนะคะ แต่ห้องน้ำด้านบนอ่ะจะดูใหม่กว่า เขาน่าจะเพิ่งทำใหม่นะทุกคน ก็นี่นะคะ มีจุดซักล้างให้ด้วย นี่มีชักโครกเหมือนกันนะ ก็สะดวกสบาย แต่ที่เนี่ยคือเป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำไปในตัวเลยทุกคน แล้วก็กระจกยักษ์ <sighs> เหนื่อย เพราะว่าจากโซน C ไปโซน A เนี่ยมันเดินขึ้นไกลเหมือนกันนะ เดี๋ยวหนูจะแนะนำว่าเจ้าหน้าที่ที่นี่ใจดีมาก อะไรนะ
ไม่รู้จะใจดีหรือเปล่าแมว
อะไรนะคะ <laughs>
แล้วเปิดไฟข้างบนยัง ปุยสามปุยหนึ่ง
ชื่อน่ารักจังปุย
ยอดปุยสามยอดปุยหนึ่ง
ดอยปุยไงปุย
อะไรเนาะ
<laughs> ห้องน้ำข้างบนเพิ่งทำใหม่ใช่
เออใช่ งบห้องน้ำอะ ห้องน้ำตัวนี้ปีงบประมาณปี46 47ตัวข้างบนปี61
โอ้ อ๋อ
ตัวนี้จะอยู่คู่กับลานกางเต็นท์
อ๋อ
มันเป็นแบบ
อันนี้โซน E
โอ้โห ไหนตรง
อาหารน่ากินมาก
อ๋อ เพิ่งมากลางใช่ไหม ไอ้มุมนั้นนะ
มาเดินสำรวจพื้นที่นะทุกคน ตอนนี้ 17 องศาแล้ว
ซูมไป
โอเค เมย่าอะเมย่าอยู่ไหน
เออหันแหละหันแหละ
นี่เหรอ
เออ
เมย่าแล้วตรงไหนคือเซนเฟรส
แม่ เซนฟิตปูนเธอเหย
<laughs>
ซูมมาซูมมาเออหันแหละ
ซูมสุดแล้ว
ไปทางซ้าย
ซ้าย
กล้องเธอ
<laughs>
เออนั่นแหละ
นี่เหรอ นี่เหรอ
ใช่
นี่ ไหนอะ
แม่นละนั่นแหละ
นี่เซนเฟรสเหรอ
เซนฟิตไปหน่อย
ไม่งงเลย
เออนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเออนั่นน่ะแถวนั่นแหละ
นี่โอเคโอเค โอเค โอ้
เซ็นทรัลเฟสติวัล
วิวเมืองเชียงใหม่ยามค่ำคืนนะคะทุกคนสวยมาก เห็นไหม ก็เห็นเนาะ เห็นเป็นจุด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  <laughs>
ตกลงตรงไหนเซ็นทรัล
มันจะเยื้องไปทางซ้ายหน่อยนึงอะค่ะ
มันมีอะไรเหรอทีนั้นเขาเปิด ต้องมาปีอะไรอย่างเงี้ย
หนูอยากดูเฉยๆว่า
มันอยู่ตรงไหน
เมืองอยู่ตรงไหนคะ ตอนนี้อยู่เต็นท์พี่จอยนะคะ มาอยู่ที่มุมทำเลทอง แสงสวย สวัสดียามเช้า ทุกคน พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วแสงสวยมาก เดี๋ยวจะลดแสงให้ดู สวยไหม คือเมืองเชียงใหม่สวยมากเลยนะ โอ้ยหนาวสั่น โอเค เดี๋ยวเรามาดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน ตอนนี้เวลา 6:59 นะคะทุกคน พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว เย้ เดี๋ยวเราเดินลงไปดูกันนะคะ ทุกคนมองด้วยตาเปล่าอ่ะสวยมากเลยนะ วันนี้ เหมือนเมฆจะเยอะแต่ก็ เห็นวิวภูเขาฝั่งนู้นชัดเจนมากเลย เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูนะคะ เต็นท์นี้น่ารักจัง เต็นท์เห็ด ว้าว สวยมาก โอเค สรุปนะทุกคน เราจะนอนที่ดอยสุเทพเนี่ย2 คืน เพราะรู้สึกว่าประทับใจมาก <laughs> อรุณสวัสดิ์ค่ะ
ดีตอนเช้า
เป็นไงบ้างคะเมื่อคืน
โอ้ยนอนสบาย
ไม่น่าเลย
<laughs> ตอนนี้เรากำลังจะไปเดินสำรวจเส้นทางธรรมชาติกันนะคะทุกคน ที่นี่นะคะความสูงจากระดับน้ำทะเล 1,500 เมตรนะทุกคน โอเค เรากำลังจะไปเดินสำรวจเส้นทางธรรมชาติ แล้วก็จะไปบ้านม้งขุนช่างเคี่ยนนะคะทุกคน นำทางโดยผู้เชี่ยวชาญด้านการเทรลพี่ร่วมทริปของเราอีกคน พี่บอมและพี่แม็กนะคะ ว่าเดินมาได้สักพักหนึ่ง มุมนี้สวยมาก อุ้ยถ้าเรามาดูพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้ก็น่าจะดี มุมที่ทุกคนไม่รู้
ว้าว กว้างเลยเนาะ
เออ อุ้ยเห็นแม่น้ำอะไรอ่ะ
แม่น้ำฮัน
แม่น้ำฮัน
ยกมาไว้ประเทศไทยเลย
<laughs> เปิดเพลงโปรดซะด้วย จะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย <laughs> ว้าวิวสวยมาก
มีต้นกาแฟด้วยอะหมู่บ้านขุนช่างเคี่ยน
อ๋อ โอเค วันนี้เราไปศึกษาทั้งวันเลย อะไรนะ
อ้าว
เย่ถึงแล้วน้ำตก เดี๋ยวเราจะตั้งชื่อน้ำตกนี้ว่า น้ำตกอะไรดี เป็นน้ำตกจิ๋วๆ เจอต้นกาแฟอีกแล้วล่ะคะ เดี๋ยวเราจะเด็ดชิมหนึ่งลูกละกัน ชิมสดๆ เคยชิมกันไหมทุกคน รสชาติมันไม่ได้อร่อยเหมือนกาแฟที่เรากินเท่าไหร่นะ
เฮ้ยหวาน
เฮ้ยทำไมอันนี้หวานอ่ะ
เออ
เฮ้ย
หวาน
อันนี้หวานเฉย ปกติเคยกินแล้วมันฝาดกว่านี้ อ๋อ รู้จักต้นอันนี้เคยเห็น ดอกอะไรนะ เหมือนเคยได้ยินเขาเรียกดอกขี้ไก่อะทุกคน เอาไปเก็บกาแฟ
ไปจิบกาแฟข้างบน
<laughs> แม่แข็งแรงจังเลยค่ะ ลุย โห
นี่แหละ
ทางง่ายไปปะเนี่ย
อันนี้โหดแล้วนะ
ล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่น <laughs> นี่คือ ทางเดินของพวกเราวันนี้ เหนื่อยแล้วอ่ะทุกคน โอ้ย ดู สูงแค่ไหน โอ้ย เหนื่อยเหมือนกันนะทุกคน แต่ก็คุ้มค่า ตอนนี้เหลือเราคนเดียว ทุกคนขึ้นไปหมดแล้ว โอเค ลุยต่อค่ะ ตอนนี้เดินมาได้ เกือบ4 กิโลทุกคน ทางชันมาก วิวนี้สวยมาก เรากำลังอยู่กลางท่ามกลางป่าสน ดูทุกคน อุ้ยเห็นดวงจันทร์ด้วยเห็นปะ ก้อนๆขาวๆ เฮ้ย สวย วันนี้ฟ้าเปิดพอดี
จะถึงยอดแล้วเนี่ยเร็วๆ จะถึงแล้วเนี่ย
พี่เขาบอกว่าจะถึงยอดแล้ว โดนหลอกปะเนี่ย โอ๊ย
ไม่เกี่ยว ยางเป็นยาง น่าถึงแล้วเนี่ย
ไหน ตรงนี้วิวสวยมาก อุ้ยทำไมเส้นทางเดินตรงนี้สวยจัง
ศึกษาธรรมชาติ
สวยสุดๆ แบบชอบแบบนี้มากเลย ชอบเส้นนี้มากกว่าเมื่อกี้
มันยังได้เห็นวิวไง
ใช่ เมื่อกี้ไม่เห็นทางออกเลยอะ ตอนนี้ เราจะเป็นผู้พิชิตยอดเขา ยอดเขาอะไรนะคะพี่ ขุนช่างเคียน
ใช่ข้างล่างเป็นหมู่บ้านขุน
ข้างล่างอะเป็นหมู่บ้านขุนช่างเคียน เรากำลังจะขึ้นไป จุดที่ สูงที่สุดนะคะ ว้าทำไมมันสวยอะไรขนาดนี้เนี่ย คุ้มค่าที่ขึ้นมามากเลย ตอนนี้ขึ้นมาสูงกว่าเมื่อกี้นะทุกคน สวยมาก โอ้วันนี้ฟ้าเปิดสวยมาก
ขึ้นยอดตรงนั้นล่ะ
เหรอ
ยอดหินน่ะ
อ๋อเมื่อกี้พี่นั่งตรงนี้เหรอ
จะได้ถ่ายสวยๆไง
จะตกไหมอ่ะ
ไม่โป๊
อย่า ว้า สวยมาก ประทับใจสุดๆเลยทุกคน ตอนนี้เดินมาแบบ ประมาณชั่วโมงเกือบครึ่งแล้วนะ ประมาณ4 โลกว่า คือทางมันค่อนข้างชันอะ นี่คือทางเดินนะคะ โอ้โห คือต้นไม้สูงมาก สูดอากาศบริสุทธิ์
When I
ว้าอีกมุมหนึ่งที่สวย สวยมากเลยอ่ะ ช่วยด้วย โอ้ย
พอถึงข้างบนอาจจะหายเหนื่อย
ไม่เป็นไร ช่วยด้วย เหนื่อยจริง ใครชวนมานะ
เชิญมาลำบากเองนะ
100 เมตรสุดท้ายแล้วเหรอ
อืม ก้าวถึง
ขึ้นไปก่อนเลย เดี๋ยวนั่งรอตรงนี้
ใครจะไปถ่ายวิวข้างบน
เอากล้องไป แล้วบอกว่าชื่อแพลว แล้วทำเสียงให้เหมือนอะ
เราไปตัดเสียงออกเอาเนาะ แล้วเราค่อยไปอัดใส่ใหม่
ใช่ ใช่แล้วบอกว่าเราขึ้นมาถึงละ เออพี่พูดถึงข้าวแล้วหนูหิวขึ้นมาทันที
เดี๋ยว ตอนลงก็ง่ายแล้ว
ทุกคนดู พี่บอมผู้นำทางเราวิ่งขึ้นไปเลย ส่วนเราคานนะทุกคนพี่แม็กคือถอดรองเท้าเดินแล้วอะทุกคน ตอนนี้ขึ้นมาถึงแล้วเห็นธงชาติแล้วค่ะ สุดยอด
จังมาก
ตอนนี้ขึ้นมา
มันมีแก้วไหม
ความสูงที่ระดับน้ำทะเลเท่าไหร่นะตอนนี้ อ๋อไม่มีอันนี้เป็น อุณหภูมิ ก้อนเมฆสวยมากแต่เหมือนฝนจะตกเลย ต้นนี้สวยมาก ว้าว น่าจะเก่าแก่มากๆแล้วทุกคน อันนี้คือรากของมันใช่ไหม
อ่ะยอดดอยปุยอ่ะ
ยอดดอยปุยอยู่ตรงนี้ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ที่เราถ่ายรูปสวยๆก่อนหน้านี้คือตรงนี้
ใช่เราต้องไปอีกอ่ะใช่ เออใช่นี่
แล้วก็ตรงนี้
จุดชมวิวของเมื่อกี้ไง
ดอยหัวหมู
แล้วก็เดินขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมานี่เอ๊ะแต่ก็ไม่ไกลหรอกเนี่ยน่าจะถึงละ
ครึ่งทางเลยนะพี่
ใช่เหรอ ไม่นะเมื่อกี้เราแค่ตรงนี้เองเหรอ นิดเดียว
ใช่ ไฮ สวัสดีค่ะ เหนื่อยไหมคะ โอ้โหพูดไทยชัดจังเลย ไปอีกทุกคนกว่าจะถึงจุดสูงสุด
นี่ใกล้แล้ว
100 เมตรประมาณ100 รอบแล้ว
อ๋อนี่ไงที่พี่บอกต้นไม้ล้ม
เนี่ย100 เมตรสุดท้ายของเรา ทุกคน ในที่สุดเราก็คือผู้พิชิตยอดดอยปุย
เมื่อกี้เห็นไหม
จะ
เมื่อกี้เห็นไหม
<laughs> ไม่เห็นไม่รู้นะว่าเดินไปแล้ว
เนี่ย แสดงว่าพี่ผอมอยู่นะเนี่ย
ใช่พี่ยังผอมอยู่ ความสูงจากระดับน้ำทะเล 1,685 เมตรนะคะ ตรงนี้คือ จุดสูงสุดของอุทยานแห่งชาติดอยปุยนะคะ มีลักษณะพื้นที่เป็นภูเขาสลับซับซ้อนในแนวเทือกเขาถนนธงชัยที่ทอดตัวจากเทือกเขาหิมาลัยประเทศเนปาลความสูงพื้นที่อยู่ระหว่าง 300 ถึง 1,685 เมตรจากระดับน้ำทะเล อ้าวเราจะกลับ ทางนี้เหรอหรือว่าไปเฉยๆ รอด้วย คนถ่ายระวังตกนะ เราจะเดินกลับแล้ว โอเคทุกคน ตรงบริเวณนั้นนะคะ คือหมู่บ้านขุนช่างเคี่ยนที่เราจะไปกินข้าวกัน ซึ่งอยู่ไกลพอสมควรจากตรงนี้ ดีนะเมื่อเช้า คุณลุงคุณป้าเต็นท์ข้างๆ เอาข้าวเอาน้ำให้เรากิน <laughs> กดออกมา ไม่งั้นแย่เลยอะ หิวแย่เลย ตอนนี้เราลงมาข้างล่างแล้วนะคะ เหนื่อยมาก คือเดินมาเจอไอติมโบราณพอดีแบบช่วยชีวิตมาก ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไป ในหมู่บ้านขุนช่างเคี่ยนนะคะทุกคน อยู่ๆไอติมก็อร่อยที่สุดในโลก หายเหนื่อยเยอะเลย ทุกคนเดินมา ตรงนี้นะคะ ซอยในหมู่บ้าน ดอกบัวตองเป็นหย่อมๆ ตรงนี้นะคะ ชื่อว่าร้านชงหว่า ชงหว่า อ่านถูกปะทุกคน เป็นร้านกาแฟท้องถิ่นมีอาหารเครื่องดื่ม เดี๋ยวเราจะมาทานข้าวเช้าที่นี่นะคะ โหนักท่องเที่ยวเยอะมาก เดี๋ยวเราพาดูในร้านนะคะ ในร้านก็จะขายพวกเหมือนร้านของชำทั่วไปทุกคน อาหารการกิน นี่คือเมนูอาหารเช้า เมนูแรกของเราวันนี้ค่ะ จนตอนนี้แบบ จะบ่ายมั้ง
แป๊บนึงเดี๋ยวให้ถ่ายแป๊บนึง
บ่ายโมง อะไร
เดี๋ยวให้ถ่าย
มันหมดแล้ว ข้าวผัดกะเพรา หมดแล้วจะให้ดู โอเค เริ่มทานกัน เดี๋ยวเราจะไปเดินกันต่ออยู่นะทุกคน เติมพลังก่อน ตอนนี้เรากำลัง เดินสำรวจหมู่บ้านขุนช่างเคี่ยนนะคะ หลังจากที่เรา ทานข้าวกันอิ่มเรียบร้อยแล้ว โอ้ปวดขายังไม่หายเลยทุกคน ที่นี่ร้านกาแฟเยอะมากเลยนะทุกคน
เขาดังเขาเริ่มมาดังเมล็ดไง
อ๋อ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านขุนช่างเคี่ยน ชื่อร้านบาหลังใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูหน้าร้าน คือเป็นร้านที่ทำจากไม้น่ารักดีนะ เนี่ยทางเข้า เขาจะปลูกเมล็ดกาแฟไว้หน้าบ้านด้วย ปลูกเมล็ด <laughs> ปลูกต้นกาแฟไว้หน้าบ้าน
นี่ผักคอสนะครับ ผักสลัด
บรรยากาศดี บรรยากาศดี มีที่นั่งข้างนอกเลย แต่ต้องมาช่วงเช้าๆ อากาศเย็นๆ มันน่าจะแบบกำลังสบายอ่ะ
พันเทศเดี๋ยวแม่ฉันมีปอกให้
เย้ ได้กินอะโวคาโดด้วย
แม่จะให้กินเหรอ
ค่ะแม่จะให้กิน
เย้
เออดี
ปลูกเองเหรอคะ
ใช่ค่ะสวนแม่
โอ้
ว้าว
อุ้ยหนูน่าจะรู้ก่อนไม่งั้นหนูมาเดิน
พันแฮส
<laughs> แม่มีส้มด้วย
หนูชอบทานมากเลย
แต่แม่ไม่ได้ไป
ส้มไม่ได้เอามาวางไว้ใช่ไหม
ถ้าเอาวาวะ
ไม่ มีเวลาไปตัดมา <laughs> ไม่มีเวลาไปเก็บมา
ถ้าวางไว้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยว
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่
อาทิตย์หน้า
อ๋ออันนี้น่า
ไอยอาทิตย์หน้าเดี๋ยว
โอ้อดเลย
แม่ใช้กี่กรัมเหรอเนี่ย
ไม่ลืมไปว่าไอ้ตัวนี้มันไม่ได้กด
ชวนแม่คุย
เออชวนคุย คุยไปเรื่อยเนาะ
ถ้าเป็นคู่อ่อนมันต้องใช้เยอะหน่อยแต่ถ้า
อ
อืม
เป็นืคู่
ม
อันนี้ของน้อง ของน้อง
เย้
ของน้องเอาไว้แค่นี้
ผมว่าอนาคตมันจะต้องมีแก้วที่ทำจากเปลือกไม้อะไรเงี้ยไหม
เออ
นะใช่ไหม
ตอนแรกแม่ว่าจะเอาแก้วนี่ทำเป็น
เจ๋งนะ
กระบอกไม้ไผ่อะ
บ่อไม้ไผ่
เออเจ๋งนะ
แต่ว่าเราก็ต้องไป ใช้ไม้ไผ่ทุกวันน่ะเนาะ
อืม
ส่วนอันนี้แถมใช่ไหมคะ
ไอตัวอะโวคาโดนี่เหรอใช่ไม่แต่ไม่
ใช่ค่ะ ดูคุณตายิงหน้าไม้
ที่ไหนนะก็ดูดอกตรงนี้ให้ดงอ่ะถ้าไม่ดงไม่ได้กลับบ้านเนอะ
โอ้
กลับบ้านแล้ว
โดน โอ้ สุดยอด
ได้กลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวถึงตาเราบ้างจะโดนไหมเนี่ย
โอ้ เยี่ยมเลย
78
เมื่อกี้บอกเรา80
83แล้วใคร
ลืมไป
ไม่ต้องไม่ต้องกลับบ้านนะ
ทำไงคุณตาหนูจับยังไง
โอ้จับไม่ได้หรอ
อย่างนี้เหรอ
อย่าฟาดอย่าฟาดเนี่ยอย่าฟาดเนี่ย ใจเย็นๆตั้งใจดีๆก่อน
โอ้
โอ้ลอง
เอ้ยทีเดียวเอง
โอ้ยได้ปีแน่เลย ลุงนี่ครั้งแรกหนูเลยนะครั้งแรกในชีวิต
ว้า
อันนี้โดนไหม
พลาดไปด้วย
เฮ้ยแต่ลูกแรกอ่ะ แน่นอน
ตื่นเต้นนะลูกสองเริ่มตื่นเต้น เริ่มเขาเรียกว่าประหม่า
มือสั่น
เออจะได้หาร
โอ้
โ
ย
หัวเล่นดูดอกนะ
ให้โดน
เฮ้ยก็โดนอ่ะ
เฮ้ยโดนสุดยอด
โดน
โอเค
โอ้
อ๋ออันนี้พระ
ยเสมอ
โอ้เสมอโอ้เสมอเสมอ
เล็งที่เดิมเลยนะ เสมออ่ะทำไงอ่ะตัดสินได้ไหมอ่ะ
เสมอ ตอบได้ไหม
ตอนนี้ตัดสิน
ตัดสิน ใครคือผู้ชนะ
ใช่ตอนนี้หาคนชนะอยู่อ่ะตอนนี้เสมออ่ะ
โอเค
ว้าย โอเค มา อ่ะมาชิงแล้วนะไม่โดนก็คือแพ้จบ
มาเลย
ควรจะเข้าแล้วไม่เข้าถ้าเข้าก็เสมอถ้าไม่เข้าโอ้โห
โอ้ แพ้
เข้าแล้วจะลงมาตัวละ
โอเคชนะ
ตอนนี้มาปาร์ตี้ที่ขุนช้างเคี่ยนนะคะต้มยำอะไรนะ
ไก่บ้าน
ต้มยำไก่บ้านแล้วก็มันเผา บรรยากาศดีมากเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูดีกว่า นี่คือร้าน กาแฟที่เรามาตอนกลางวันนะทุกคน แบบบรรยากาศแบบครอบครัวอบอุ่น
ถามใหม่ว่า
ถามว่าพ่อจีบสาวยังไงแบบแซวสาวยังไงสมัยก่อน
ยุคนั้นตอนนั้นเนี่ยเรา เอาเล่าจากประสบการณ์ตัวเองเลยดีกว่า
ได้ค่ะ
จี บแม่ชอบอ่ะปิ๊งเขาอ่ะตอนนั้นเราก็เรียนแค่ป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ลำดับแรกเขียนจดหมายไปสอดไว้ใน
ครับ
รูข้างฝา
อ่ะ
ห้องนอนเขาก่อน
โอ้ย
เขียนไปก็ไม่ตอบ
ครับ
เขียนไปก็ไม่ตอบเขียนไปอย่างน้อยก็ส่งซิกส่งสัญญาณเนาะมีอะไรเหรอเนี่ยเราก็อ๋อ
เออ
พอดีอยากคุยด้วย มีเวลาคุยไหมก็ประมาณนั้นแหละคุยได้เนี่ย
อืม อืม
คุยได้เขาคุยอยู่ในห้องนอนแต่เราอยู่ข้างฝาไง
น่ารักเนาะ
อ่ะ
โอ้ย
ผ่านฝา
ก็คือคุยผ่านฝา
ผ่านฝาเพราะมันมีฝา
โอ
เออ
บ้านไง
้แต่
โอ
มันผ่าน
ก็ได้ยินชัดเจน้
ชัดเจน
้
อ่ะอ่ะ
แต่ก็ดังไม่ได้อย่างนี้นะ
อ่ะเข้าใจครับ
เพราะว่า
เดี๋ยวพ่อแม่รู้
ยุค เดี๋ยวพ่อแม่เขาได้ยินไง
แล้วก็ซิปหน่อย
ค่ะ
เดี๋ยวพ่อแม่ได้ยินก็ต้องคุยเบาๆแบบเสียงเบาๆ
เออ เรื่องราวความรักของคนสมัยก่อนที่จีบกันนะคะ
เวลานี้เดี๋ยวเขาใช้เทนนิสละ เขา เรียกเทนนิส
<laughs> น่ารัก